สวัสดีครับผม แดดลมลมตกครับ ยามแลงครับ หาอยู่หากินครับ หาเก็บบักถั่วไปตำพี่น้อง มีอยู่บ่ <laughs> มีอยู่บ่บักถั่ว <laughs> บ่มีได้ไปตำอยู่ครับพี่น้อง ว่านะ สายลัก สายลัก บ่ได้ลักหรอก ปลูกไว้เองนี่แหละ นี่ครับพี่น้อง พอได้ตำอยู่นี่ เฮ้ย ลบระเบิดซุมื้อ นี่ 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 เอาไปตำ พอแล้วบ่ เอาผักอีตู่อยู่บ่ ไว้กำไปโลด ตะไคร้เด้ นี่เนาะ ผักชีสด นี่ใบยอก็มีพี่น้อง ไว้หมกหน่อไม้ ไว้หกเนาะ บ่มีคนอยู่เนาะ ซ้ำว่าเฮามาลักเด้นี่ บ่เก่าครับพี่น้อง เพิ่งย้ายออกไป ตัวปลูกไว้นี่แหละ ว่างก็มาเก็บครับผม โอ้ พี่น้อง เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น แค่นี้ก่อนเด้อครับ ผมกลับก่อน